ไปไม่มีธุระแล้วกลับบ้านไป
อ๋อเรื่องของผมผมจะไปไม่ไปเรื่องของผม
ไปกลับบ้านไป
ไม่ต้องมาไล่ผมผมจะไปตอนไหนก็ได้
ความปลอดภัย
ผมจะไม่ไปก็ได้
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้เรื่องของผมบ้านมันไม่หนีไปไหนหรอก เอาผมจะกลับไม่กลับไปเกี่ยวอะไรเนี่ย ฮะ อะไรนะ
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาผมไม่กลับไม่กลับไปเกี่ยวอะไรกับผม
ตังไปไหมเนี่ย
โอ้ตายแล้วไปไปดูออกไปสั่งเขาไปดู
ไปกลับบ้านมาทำอะไรเนี่ย
ผมจะทำอะไรเรื่องของผม แจ้งผมมาว่า
ไม่คุณมีใบขับขี่ไหมครับ
ไม่มีผมจะขับรถได้ไหมครับ
ก็ต้องให้ผมตรวจสอบหน่อย
แจ้งเหตุผมมาก่อนว่าผมมีเหตุอะไรถึงจะดูใบขับขี่ผม
คุณมาทำอะไรคุณมีธุระอะไร
มีธุระอะไร
ใช่
ผมอยากมาดูเฉยๆนี่แหละ
มาดูทำไมอ่ะดูอะไรอ่ะ
ดูว่าเนี่ยรถคันนี้โดนเรียกมา
อันนี้เรียกเหรอ
พี่ได้เรียกไหม ได้เรียกเขามาไหม
ผมก็เพิ่งมาทำงานเนี่ย
เอาเพิ่งมาทำงานก็ไม่มันก็ไม่ต้องเกี่ยวกับผมไม่ต้องอยู่กับผม
ผมเห็นรถคันนี้ผมก็จับ
จับก็จับเรื่องของพี่สิพี่จับพี่ก็ออกไปสั่งเขาไปที่
ใบสั่งคันไหน
เนี่ยคันแดงเนี่ย
ผมกำลังออกไปสั่งเนี่ย
นั่นแหละพี่มายุ่งอะไรกับผมเรา
แล้วคุณมาทำอะไรตรงเนี้ย
ผมมาทำอะไรผมก็บอกแล้วผมมาเดินเล่น
มาเดินเล่น มาเดินเล่น
เดินเล่นได้ไหม
เดินเล่นมันใช่ที่เดินเหรอตรงเนี้ย
เอ้า เขาก็ยังเดินกันเยอะแยะ
ฟุตบาทอยู่นั่นน่ะไปเดินอันตราย
โอ้ยถ้าบอกว่าผมเดินเล่นตรงนี้ผิดกฎหมายจับเลย
เหรอ มันไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดไม่ต้องยุ่งกับผม สิบโท
สิบโท ไปไม่มีธุระแล้วกลับบ้านไป
อ๋อเรื่องของผมผมจะไปไม่ไปเรื่องของผม
ไปกลับบ้านไป
ไม่ต้องมาไล่ผมผมจะไปตอนไหนก็ได้ผมจะไม่ไปก็ได้
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้เรื่องของผมบ้านมันไม่หนีไปไหนหรอก ผมจะอยู่ตรงไหนก็ได้ประเทศไทยเนี่ยมันสิทธิเสรีภาพ ที่ตรงเนี้ยคุณไม่ได้ซื้อไว้ นะ ถึงแม้คุณจะเป็นเจ้าหน้าที่คุณก็ไม่ได้ซื้อที่ตรงนี้ไว้ ผมจะอยู่ตรงไหนก็ได้ สิบโท ครับพี่วินัย โอ้
มีอะไรให้ถ่ายอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่ก็ทำไปดิ
มา ทำอะไรอ่ะ
เอาผมจะกลับไม่กลับไปเกี่ยวอะไรเนี่ย
ทำอะไร
ฮะ อะไรนะ
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาผมไม่กลับไม่กลับไปเกี่ยวอะไรกับผม
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ตายแล้วไปไปดูออกไปสั่งเขาไปดู
ไปกลับบ้านมาทำอะไรเนี่ย
ผมจะ ทำอะไรเรื่องของผมครับพี่วินัย
ไป
พี่ตามมาดูเคสเมื่อกี้มันไล่มา
มันไล่ไปเหรอ
พี่เราตามมาดูเมื่อกี้ไม่ทัน
ตามไป
พี่กำลังเดินกลับไป
โอเคโอเคครับผม
พี่กำลังเดินกลับไปที่นู่น
ได้โอเค
ไปกลับบ้าน
ครับผม
พี่เมื่อกี้ไล่ดูเมื่อกี้
อันตรายอยู่เนี่ย
ไล่ไปมาเมื่อกี้
เอาแล้วมันไล่ไปเลยเหรอ
มันไล่มาเลย
อ๋อ โอเคโอเคตามนั้นพี่
เดี๋ยวพี่กำลังเดินกลับไปนู่น
ครับผม พอดีสิบโทเขาจะไล่ผมกลับบ้าน
อันตรายกลับบ้านกลับมาคืนนะ
ไม่ถ้ารถมันชนผมก็ชนพี่ด้วยผมยืนอยู่ข้างพี่อ่ะ
เอาเหรอ
มันไม่ชนผมคนเดียวหรอก
เขาขี่บนถนนน่ะ
จะแจ้งข้อกล่าวหาเขาไม่ไปคุยกับเขามายืนคุยอะไรตรงมายืนอะไรกับผมเนี่ย
คุยกับเขาแล้ว
เอาคุยกับเขาอันเนี้ย รถผู้ถูกกล่าวหาแต่มายืนเขียนอยู่เนี่ยยืนเขียนอยู่ข้างถนนเนี่ย ใช่เรื่องไหมโอ้ ขอเรียกมันน้องก็ได้ <laughs> ไม่คือเรียกผมบอกว่ากลับบ้านให้ผมกลับบ้านนะ ผมจะกลับไม่กลับเรื่องของผม ก็คืออย่างที่ท่านเห็นนะครับมีรถ บรรทุกคนงานนะฮะ เนี่ยนะป้อมเนี้ยไม่มีกล้องนะครับไม่มีกล้อง กล้องอยู่ด้านบนนู้น ตรงเนี้ยมันไม่มีในสอนอในป้อมเนี่ยมันไม่มีกล้องนะครับมันไม่สามารถ ที่จะบันทึกภาพในตู้ได้ กล้องวงจรปิดในตู้มันไม่มีนะครับ มันไม่มีนะ ผมถึงพยายามบอกว่า ในตู้จราจรตู้เนี้ยมันควรที่จะมีกล้องวงจรปิดบันทึกไว้นะครับมันควรที่จะมีนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ เจ้าหน้าที่เรียกคนแล้วก็เอาเข้าไปในป้อมเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมมานี่เดินล็อกประตูกันคึบกับคึบกับคึบกับเลยเดินล็อกประตูกันเลย นะ เมื่อกี้ผมมานี่เดินล็อกประตูกันเลยคึบกับคึบกับเลย ก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะนะครับว่าเขาทำอะไรกันนะ แต่ที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆ เนี่ยร้อยเอกคนนี้เนี่ยร้อยเอกคนนี้ นะครับพอผมเดินออกมาแล้วก็ปลดล็อกประตู เดินออกมาเนี่ย พอเดินมาแล้วก็ปลดล็อกประตูเดินออกมานะฮะ ส่วน สิบโทคนนี้ก็รู้สึกว่าจะ เก่งๆนิดนึงเก่งๆนิดนึงนะ บอกให้คนนู้นคนนี้ออกไปจากพื้นที่ออกไปจากป้อมเนี่ย สิบโทเนี่ย มาขอดูใบขับขี่โดยที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่พบการกระทำผิดนะครับแต่มาขอดูใบขับขี่ใช่ไหม นะครับการที่เจ้าหน้าที่จะมาขอดูใบขับขี่นี่ต้องพบผู้กระทำผิดแล้วนะครับ ถึงจะสามารถเรียกตรวจดูใบขับขี่ได้นะครับ หลักๆเลยการที่จะเรียกให้เขาหยุดแล้วแจ้งข้อกล่าวหาผู้กระทำผิดนี่นะครับหนึ่งหนึ่งนะ หนึ่ง ซูมไปซูมไป
งั้นด่ากูเหรอ
ตำรวจเรียกมาใช่ไหมนะแจ๊ค
ใช่
มาตำรวจเรียกมา
มันอยู่ไหนตำรวจเรียกมาใช่ไหม
ป้อมใต้ด่วนดินแดง
หมายเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ปล่อยได้
มา
ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ปล่อยได้ ไหน ทำไมคุณปล่อยได้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปล่อยได้ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปล่อยได้
เมื่อกี้อันธพาลสองคนถือค้อนมาไล่ตีผม เจ้าหน้าที่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะครับ
อ๋อพอดี
6631 6615
เมื่อกี้คุณเห็นไหมครับพี่มาเตะคุณแจ็คทำไมคุณปล่อยได้ครับคุณเจ๊
6617 6617
ทำไมคุณปล่อยได้ครับคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ปล่อยได้ครับคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ปิดประตูล็อก ผมจะแจ้งความเจ้าหน้าที่ทุกคน ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะเห็นทั้งเห็น
ใครเมื่อกี้เห็นภาพไหม
เห็นทั้งเห็นนะ เห็นทั้งเห็นแต่ปิดประตูล็อกนะครับปิดประตูล็อกไว้เลย
เฉยเลย
เนี่ย
นี่คุณต้องเห็นดิเพราะว่าเขาโดนทำร้ายอยู่
ปิดประตูล็อกเลยนะครับ
คุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณบอกคุณพูดเนี่ยเมื่อกี้ครับนี่
ผมจะมาแจ้งความแต่ปิดประตูล็อกไว้เนี่ย ปิดประตูล็อกไว้เลย เห็นไหมครับ สน.ดินแดงใต้ด่วนดินแดง
เรื่องนี้ผมไม่ยอมยังไงผมไม่ยอมนะผมก็
นะครับ
ทั้งชุดเลยนะ
ทุกคนที่อยู่ในป้อมโดนหมดนะ
มาทั้งชุดเลย
มานะแจ๊คครับ
มาทั้งชุดเลย
สน.ใต้ด่วนดินแดงครับผม
คุณมาทั้งชุดเลยนะบอกเลยนะ
มาทำร้ายร่างกายไอ้คนที่มาก็คือคนที่ไปขู่เราที่สน.ดินแดงวันนั้น
เดี๋ยวเล่นแม่งเลย
นะครับ
เดี๋ยวเอาเลยมันต้องมีกล้องอยู่แล้วเนี่ยกล้องมีอยู่แล้ว
ผมเชื่อว่าทุกคนบันทึกภาพทันที่ผมจับภาพสองชายสองคนเมื่อกี้นะ
มันมีกล้องอยู่แล้ว พี่กำลังไล่ตามแม่งแล้วตำรวจไล่ไปนู่นไง
แล้วน้าแชมป์เห็นบอดี้บอกว่า
เดี๋ยว แจ็คไปมึงเอ๊ะ
น้าแจ๊คกำลังโดนเลยแล้วพ่อก็วิ่งมาเลย
แคปหน้าจอให้ผมหน่อย
แล้วหน้าจอด้วยนะครับ แล้วคันนี้ด้วย ไม่หมดเลยเอาหมดเลย
ไปก่อนพ่อแคปมาด้วย
หมดเลย เอาไม่หมดเลยเนี่ยชุดนี้โดนทั้งชุด
แคปหน้าจอผมด้วย
เอาเดี๋ยวพี่โทรแป๊บนึงนะ
แคปหน้าจอให้ผมด้วย ผมเอาทุกคันทุกคนที่อยู่ในที่นี้ เพราะว่าผมโดนทำร้ายร่างกายมีคนร้ายถือขวานมาไล่ฟันผม แต่เจ้าหน้าที่ล็อกประตูนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในป้อมนี้ล็อกประตู
น้าแจ๊คเป็นอะไรครับเนี่ย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกไม่เห็นมันเป็นไปไม่ได้
นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในป้อมนี้ล็อกประตู ผมจะแจ้งความทุกคนที่อยู่ตรงนี้
ไม่รู้นะครับ
นะครับ แสดงว่าดินแดงนี่สน.ดินแดงนี่ มีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะครับ แล้วไอ้หมาสองตัวที่มานั้นก็คือไอ้คนที่ไปข่มขู่อยู่หน้าสน.นะครับทุกวันนี้คดียังไม่คืบเลย นะครับ สน.ดินแดงครับป้อมใต้ด่วนดินแดง พฤติกรรมแบบนี้มันใช่ไหมนะครับ แล้ววันนี้นะผมสามารถจับภาพไว้นั้นได้ชัดเจน ไม่ใส่แมสด้วย ไม่ใส่แมสแต่มันขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ถามว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเหมาะสมไหม
ฮัลโหลพี่สมุทรมาด่วนเลยได้ไหมแต่ใต้ด่วนดินแดงเนี่ยน้องแจ็คโดนทำร้าย เห็นไหมพี่
ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้อมใต้ด่วนดินแดงนะครับ
พี่มาด่วนได้ไหม น้องแจ็คโดนทำร้ายบาดเจ็บแผลเนี่ยพี่ มีแผลใต้ศอก ผมอยู่เนี่ยผมกำลังไล่ไปดูเมื่อกี้ไปดูงานไง
เพราะว่าผมโดนทำร้ายร่างกายผมวิ่งมาที่ป้อมนะครับเนี่ยผมวิ่งมาที่ป้อมนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ในป้อมนี้ล็อกประตู เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ป้อมนี้ล็อกประตูนะครับ จะเปิดประตูก็ต่อเมื่อเห็นผู้กระทำผิดแล้ววิ่งออกไปดัก แต่เห็นว่าผมถูกโดนทำร้ายร่างกายแต่ไม่ออกมาช่วยนะครับไม่ออกมาช่วยนะ ปิดล็อกประตูนิ่งเลยอยู่ในห้อง
ของพ่อลูกแล้วก็น้องแจ็ค
เนี่ยฮะ ก็
รู้ทั้งทำถึงแล้วแต่ว่าชุดนี้โดนทั้งชุดครับผมจะแจ้งดำเนินคดี
เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนนะ
เขาบอกว่าไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นครับพี่
อ๋อพี่ไม่ต้องมาเกิดอะไรขึ้นหรอกครับ
เขาบอกว่าไม่เห็นนะครับเพราะว่าพี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกมา ถามว่าไม่เห็นเป็นไปไม่ได้
เรื่องของเรื่องจะมาเปิดประตูมีการล็อกประตูด้วย
เมื่อกี้รถชน
นะครับ ถามว่ามันเหมาะสมไหมเนี่ยเหมาะสมไหม ล็อกประตูนี่เหมาะสมไหม มันถูกต้องไหม นะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมขอกำลังเสริมนะครับขอกำลังเสริมตอนนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปแจ้งความที่สน.ดินแดงนะครับ เดี๋ยวจะไปแจ้งความที่สน.ดินแดง ดูซิว่า ตำรวจที่สน.ดินแดงจะทำเรื่องไหมนะครับ และไอ้คนที่มาทำร้ายผมเนี่ย ดูซิว่า เจ้าหน้าที่จะรู้จักไหม นะ รถปอติ๊กตึงที่จอดอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นชัดเจนแต่ปอติ๊กตึงไม่ออกมาช่วยนะครับ ไม่ออกมาช่วยแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในป้อมนี้นะครับพอเห็นผมถูกทำร้ายร่างกายล็อกประตูเลย ล็อกประตูกึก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 เลย ผมวิ่งไปเปิดประตูมันยังไม่เปิดประตูให้เลยนะครับ มันเป็น ไอ้นี่มันเป็นเห็บหมาที่สน.ดินแดงครับ มีสายรายงานมาแล้วว่าไอ้นี่มันเป็นเห็บหมาที่สน.ดินแดงนะครับ ส่วนไอ้เนี่ย ไอ้ที่ยืนคุยเนี่ยนะครับ
พวกไอ้ที่มันทำร้ายเนี่ยครับผมพวกมึงลองเขา มาวัด
พี่ไม่นายไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ก็คิดดูแล้วกันวิ่งมาเปิดประตูล็อกประตูคิดดูแล้วกัน
โอเคถ่ายหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้ถ่ายหมดแล้วใช่ไหม
แสดงว่าท่านปฏิบัติงานยอดเยี่ยมมากเลย 6617ปฏิบัติงานยอดเยี่ยมมาก
ผมยอมรับว่าคุณเดี๋ยวผมจะเป็นพยานให้
นะครับ พอถ้ามีรถกระทำผิดผ่าไฟแดงเห็น
ได้
แต่มีผู้ร้ายเอาขวานไล่ฟันผมมองไม่เห็น เยี่ยม ที่ไหนโอเคเยี่ยม
ตรงนี้เลยดูกล้องเลยครับเนี่ยดูมาดูเลยครับ
เยี่ยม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 
คุณเดินมาดูเลยเนี่ยตรงนี้ เนี่ยรถเขาจอดอยู่นี่
มีกล้องอันนี้มีกล้องอยู่ กล้องตรงที่เกิดเหตุนะครับผมจอดรถตรงนี้แล้วมันก็มาจอดรถตรงหน้าผมนะครับ แล้วก็กล้องตรงนี้ แล้วก็กล้องตรงนี้
แบบพี่วิ่งตรงมาเลย ไลฟ์สดเรียกมาเลยครับเดี๋ยวไปถล่มสน.ดินแดงเลยวันนี้
แสดงว่า
ไป
เจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับ
มาเลย
เจ้าหน้าที่เหล่านี้ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่า
ครับ
การที่เห็นคนร้ายมาทำร้ายผมเนี่ย
อยู่
ตรงนี้ผมยืนอยู่หน้าป้อมเนี่ยผมซูมไปเนี่ยเนี่ย ตรงที่คนร้ายมาเนี่ย แต่เวลารถกระทำผิดเสือกเห็น
นี่เหรอครับ โอ้รถที่อยู่ไกลด้วยดิ
แต่เวลา รถกระทำผิดจอดอยู่นู่นเห็น จอดอยู่นู่นเห็น แต่เวลาคนร้ายมาจอดอยู่ตรงนี้ไม่เห็นนะครับ
น้องแจ็คเดี๋ยวไปปั๊มเซลก่อนไหมนัดเจอกันที่ปั๊มเซลดีกว่าไหม
มันจะมายากอะดิ
ฮะเดี๋ยวค่อยมาอีกเพราะเดี๋ยวตอนนี้เรา เพราะรถที่อุปกรณ์ไม่อยู่นู่น
อยู่ไหน
อยู่ที่ปั๊มเชล
อ๋อ
ไปนู่นก่อนไหม ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวไปปั๊มเชลนี่นะ
แจ๊คถ้าที่หลังพ่อขอจะเอาพวกแบบ
อะไรนะ
กลับบ้านทำไมกลับบ้านอ่ะ
เอามาไล่ได้ไงอ่ะ มันไม่สิทธิ์ไล่ผม
เดี๋ยวโทรหาพี่มานพแป๊บนึง
ผมก็ดูไลฟ์ ไล่กลับบ้านเลยไล่
ไม่ใช่แบบนี้เมื่อกี้
มันไม่มีสิทธิ์ไล่มันไม่มีสิทธิ์ไล่
ก็ยังว่าอยู่
เพราะว่า เดี๋ยวโทรหามันแป๊บนึง
ไอ้นี่เด็กตำรวจแน่นอนครับ มันเป็นคนเดียวกันกับที่
มันมีกล้องอยู่แล้วมันมีกล้องอยู่แล้วต้องจับภาพได้
มันมีเป็นคนมัน
ถ้ามึงจับไม่ได้วันเนี้ย
คนเดียวกับที่ไปข่มขู่เอาขวานไปข่มขู่ผมหน้าสน.ดินแดงวันนั้นคนเดียวกันครับ
มันเมื่อกี้มันทำยังไงมั่งน้องแจ็ค
ไม่
นี่ไงมันจอดนี่ไงเห็นไหมเนี่ยนี่สายยางมันนี่
ตัวนี้เอาถุงมือมาก่อนแจ็คมาถุงมือมาอย่าจับ
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับไม่ต้องจับ
เดี๋ยวเพิ่งจับ
มันวิ่งเข้ามาปุ๊บหนูเห็นนะแจ๊ค
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะเก็บหลักฐานก่อนเนี่ย น้องมีถุงไหมมีถุงพลาสติกไหม
ถ่ายรูปไม่มี
มีถุงพลาสติกไหม
ถ่ายรูปไปเลยพี่ ถ่ายรูปไปเลย
เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เพราะว่ารถผมจอดอยู่นู่นไงปั๊มเชลไง เดี๋ยวพี่สมุทรจะมา เดี๋ยวเรื่องลุยสอนอดินแดงเลยวันนี้ไม่ได้เรื่องไม่กลับแจ็ค
พี่วินัย เดินไปแล้วก็ไลฟ์สดอ่านชื่อหมวกข้างในนั้นหน่อยว่ามีกี่คนหมวกหมายเลขอะไรอ่ะ
พี่ไลฟ์สดตัวไหนเอ่ยไลฟ์สดของพี่หรือเปล่า
พี่บันทึกวิดีโอก็ได้บันทึกวิดีโอเลย วิดีโอ
แล้วแจ็คจะไปไหนอ่ะ
แล้วพี่ก็ถ่ายปุ๊บแล้วก็จะเอ่ยชื่อว่ามีรหัสหมวกอะไรบ้าง
แล้วแจ็คจะไปไหนอ่ะครับ
อยู่นี่แหละพี่อยู่นี่แหละ ใต้ด่วนดินแดงครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวที่ไปข่มขู่หน้าสน.ดินแดงตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันเลยที่ไปข่มขู่ผมหน้าสน.ดินแดงที่ผมแจ้งความดำเนินคดีมันไว้นะครับไอ้นี่แหละ
ไปก่อนพี่ผมไลฟ์สดอยู่
ครับผม แล้วเมื่อกี้มันก็ขี่เข้าไปที่สน.ดินแดงนะครับ มีภาพชัดเจน ภาพมันชัดเจนนะครับ ผมถ่ายไว้เรียบร้อยชัดเจนแน่นอนถ้ามีคนเห็นนะ
พ่อโทรออกมาเลยพี่โลมาโทรมาอยู่ ว่า พี่โลมาบอกใส่แมสดีๆโอ้โหแม่งอาวุธอยู่ที่ปืนอยู่ที่เบาะรถพี่
แต่หนูเห็นนะแจ็คตอนล้มปุ๊บมันไล่ปวดเลยนะแจ็คมันหมดแล้ว
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่สมุทรคุยกับพี่สมุทรอยู่ว่าพี่สมุทรเขาจะเข้ามา ชุดนี้เอาหมดเลยนะ
ยังไงก็เคสนี้ไม่จบครับไม่จบนะฮะ
เอา
ตราบใดที่ พื้นที่สน.ดินแดงยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ
มาชิดกันมาเลยมาหมดเลย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ ป้อมใต้ด่วนดินแดง นี่นะครับป้อมนี้นะ ทะเบียนรถตามที่ผมถ่ายไว้ พี่วินัยถ่ายเอาภาพนิ่งทะเบียนรถทุกคันเลยเอาทะเบียนรถ พี่
ถ่าย
ไม่ไปถ่ายเอาทะเบียนรถถ่ายเอาทะเบียนรถอย่างเดียวเอาชัดๆเลย
มาไป
น้องแชมป์ไม่ต้องไป ครับผม อ๋อ ก็มันเป็น จริงๆแล้วไอ้เนี่ยมันเป็นเห็บหมานะครับเป็นเห็บหมา ซึ่งตำรวจ น้ำดีเขาเคยบอกผมว่าไอ้เนี่ยมันเป็นสายให้กับเห็บหมานะครับ มันเป็นสายให้กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสายให้กับพวกมีอำนาจในดินแดง นะครับมันจะคอยทำมาหากินให้กับพวกมีอำนาจในสน.ดินแดงนะครับ เพราะนี่นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเข้าไปแจ้งความนะผมวิ่งเข้าไปแจ้งความ มันล็อกประตูนะครับ ตำรวจทุกคนที่อยู่ในป้อมเนี่ยล็อกประตูหน้าหลังเลย นะครับ ล็อกประตูป้อมไว้เลยหน้าหลัง สน.ดินแดงนะครับเป็นเขตรับผิดชอบของสน.ดินแดงตัวเล็กไม่ต้องข้ามไปอยู่นี่นะ
ครับ
ยืนตรงนู้นเดี๋ยวรถชน สน.ดินแดง
นี่สายนะแจ๊คสาย
นี่สมุดจอดนั่งก็ได้เดี๋ยวจอดชิดๆนั่งก็ได้
ไลฟ์สดให้เรียกเพื่อนมาเลยเนี่ย
สน.ดินแดงครับ ซึ่งการกระทำแบบนี้ผมว่ามันไม่ใช่นะครับการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะฮะ การที่คุณ สั่งให้เด็กมาลอบทำร้ายผมเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ
สมองยัง
มันว่าอะไร มันว่าอะไรเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้บอกว่าผมจะกลับไปทางนู้นไงแต่ว่าน้องนี้ไม่มีปัญหาหรอก
เรื่องหนาไว้ ถ้ามันมีอาวุธเรามีหมดเขามันหน้ายาวเลยตรงนี้ก็มีอยู่นู่นก็มีอยู่นู่นก็มี
ไม่ใช่ น้องนี้หลงทาง เดี๋ยวไม่จบ
เนี่ยรถคันนี้มีกล้องหน้ารถอยู่แต่ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า
นี่อย่างนี้
รถคันนี้จอดอยู่ตรงนี้ก่อนเกิดเหตุไม่รู้จะมีกล้องหน้ารถหรือเปล่านะครับ
ไหนเก็บตรงไหน โอ้ มันตีเหรอ
แล้วตำรวจ
ขวานมาเราขวานตี
โอ้ไอคนนั้นหรือเปล่าวะเอ้ยเสียดายไม่ได้มาแต่แรกแล้วไอคนวันนั้นหรือเปล่า
คนเดียวกันคนเดียวกัน
น่าแจ๋วเลยอย่างนั้นแจ๋วเลยวันนี้ไม่จบวันนี้ไม่จบ
พี่ชายจอดนี่
เป็นไงพี่
พี่ชายจอดนี่
แล้วใครตีพี่
ไอคนนั้นเนี่ยที่ไปข่มขู่หน้าสอนอนั่นน่ะ
แล้วป้อมมันไม่เห็นด้วยมันบอกไม่เห็น
ก็บอก
ขนาดวิ่งเข้าไปแจ้งความขอความช่วยเหลือแม่งล็อกประตู
แก๊งโดนทำร้ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็รู้
เมื่อกี้มันว่ากล้องมันเห็นไหม
ไม่มันบอกไม่มีกล้องหน้ารถเขาบอกเขาดูกล้องครมได้ ของดินแดง
เนี่ยตำรวจทำไมไม่ช่วย
มันไม่เห็นมันบอกมันไม่เห็น
มันล็อกประตูเลยตำรวจมันล็อกประตูเลย
เนี่ยพวกนี้เขาบอกไม่เห็นเลย
นะครับ พี่วินัยถ่ายรูปทะเบียนมาไว้ได้ไหม
ถ่ายหมดแล้วเรียบร้อย
มาถึงเดือดร้อนงามวงวานตีรถแบบไม่ดูอะไรเลย
เห็นแล้วพี่ถ่ายแล้ว
นะครับ
ทุกคันแล้ว
ว่าทุกคนที่อยู่ในป้อมเนี่ยผมแจ้งความหมดทุกคนเลยครับ
จะไปแล้วหนึ่งคันว่า
นะครับ เพราะการที่คุณทำแบบนี้คุณทำไม่ถูกต้องนะฮะ การที่มีเหตุเนี่ยเหตุทำร้ายร่างกายอยู่หน้าป้อมเนี่ย แล้วคุณไม่รับนะครับไม่รับแจ้งความ คุณกลับล็อกประตูเนี่ยคุณล็อกประตูป้อมเนี่ยคืออะไร
พี่สมุดมาตรงนี้กันเถอะ ใคร
ผมถามว่าคุณล็อกประตูป้อมนี่คืออะไร
นึกว่าพี่มันมา
นะครับ แชร์ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ การที่เจ้าหน้าที่อยู่ในป้อม 5-6 คน แล้วเกิดเหตุ แต่ไม่มีใครวิ่งออกมาช่วยผมนะครับแต่อันดับแรกที่ทำคือล็อกประตูป้อมล็อกประตูหน้าหลังเลย ผมวิ่งเขาไปเปิดประตูไม่เปิดประตูให้ผมนะครับ มันคืออะไรผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร นะฮะ
ผ่านไปแล้วครับ
ที่เนี่ยรถคันนี้จอดอยู่ตอนเกิดเหตุ มันจอดรถตรงนี้รถคันนี้จอดอยู่ตอนเกิดเหตุมันน่าจะมีกล้องหน้ารถนะ
ถามเขาเลยถามเขาให้
อ๋อแบตเตอรี่ผมจะหมด แบตเตอรี่ผมจะหมดตอนนี้แบตเตอรี่ผมเหลืออยู่ 15% นะครับ กล้องก็จะมี กล้องตัวนี้โอ้กล้องตัวนี้ไม่น่าเห็นเห็นอยู่
เห็นหมดจ้ะเห็นหมด
กล้องตัวนี้เห็นนะครับกล้องตัวนี้เห็นอยู่นะครับ ตัวเล็กระวังรถจะมึงข้ามมา
ตอนที่แจ็คโดนทำร้ายเห็นนะ
เห็นมีกล้องอยู่กล้องกทม
กล้องหน้ารถที่นี่นะครับ
ไม่มีกล้อง
ไม่เป็นอาสาเหมือนกัน
ดูแล้วที่เราเข้ากทมเลยถ้าเป็นอาสาเขาวิ่งเข้ากทมเลย
ให้แก๊ปแจ้งความ
ใช่แค่เรื่องความ
รถร่วมนะครับแต่ รถร่วมหมายเลข16นี่ก็คือมันไล่ผมมาจากนี้เนี่ยไล่ผมมาจากตรงนี้นะครับซึ่งรถก็จอดอยู่นี้แหละ แล้วก็ทำร้ายร่างกายผมตรงนี้นะครับ
เนี่ยน้องแจ็คเป็นแผลเลยเนี่ยมาดูดิน้องแจ็คเป็นแผลเนี่ย
หมวกแตกหรือเปล่าไม่รู้
ไปแจ้งความกองปราบเลยไม่ต้องเข้าสอนอ
ไปกองปราบเลยใช่ไหม
อันนี้นี่ประสานยัง
ไปกองปราบเลยไปกองปราบ
กองปราบดีกว่าไหม
น้องมันถ่ายรูปไม่ทันมันนึกว่าเป็นคนรู้จัก
อันนี้เหรอ ถ่ายไว้แล้วใช่ไหม
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันเดี๋ยวเราไปแจ้งกองปราบแล้วอายัดกล้องแล้วเดี๋ยวอายัดเบอร์โทร
ไปกองปราบเลยไหม
เนี่ยมันตีหัวผมตีหมวก
เนี่ย ไม่ใช่ผมไล่เคสอยู่ตัวหนึ่งที่มังกรผมไล่เคสอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไลฟ์สดไป เป็นไลฟ์สดไป
แต่ไม่ได้เข้านะมันตีนะแบบตีไม่ได้ฟันใช่ไหม
จบไลฟ์สดแค่นี้
มันเอาด้ามขวานด้ามที่ไม่คมตี
จบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนจบไลฟ์สดก่อน
โอเคปิดไลฟ์สดแค่นี้ครับแบตจะหมดแล้ว
ปิดความเคลื่อนไหวก่อน
นะครับ
เดี๋ยวเพื่
ปิดความเคลื่อนไหวเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่
อนเขาจะมาตรงไหนไหน